ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วประตูบ้านแบบไหนที่โชคไม่เข้า ในเรื่องของประตูนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในเรื่องของโชคเรื่องของการเงินนะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังชี่ที่จะเข้ามาในบ้านของเรานะครับเพียงแต่ว่าประตูบางประเภทนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันอาจจะส่งผลทำให้มีปัญหาโชคไม่เข้าการเงินมีความติดขัดได้นะครับอันดับแรกก็คือพวกประตูที่มันแบบเปิดปิดและเสียงดังมากๆนะครับโดยเฉพาะเวลาช่วงที่ฝนตกอากาศมีความชื้นหรือประตูเวลามันบวมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะประตูไม้เนี่ยเวลาเราปิดกระแทกปั้งปั้งปั้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าไม่ดีต้องรีบซ่อมนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะเป็นประตูที่มันโดนแดดโดนฝนเยอะนะครับแล้วมันร้าวมันแตกอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องซ่อมต้องดูแลทำสีให้มันมีสภาพเหมือนพร้อมที่จะใช้งานเหมือนเดิมนะครับหรือบางบ้านเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของประตูเลื่อนนะครับให้ประตูเลื่อนปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับก็คือบางทีมันตกร่องนะครับเลื่อนไปเลื่อนมานะครับต้องมาช่วยกันยกเข้ายกออกอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องรีบแก้ไขนะครับจริงๆการดูแลประตูนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็เข้าออกง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อย่างน้อยทำให้เรามีความสบายใจเวลาเข้าบ้านแล้วก็ในหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็เชื่อกันว่าส่งผลดีต่อเรื่องของโชคลาภและก็การเงินที่ดีขึ้นด้วยครับ